ายจากศูนย์เรียนรู้ในหน่วยให้มาสู่ครัวเรือน ให้ทุกห้องแถวมีการน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพึ่งตนเองนะผักสวนครัวรั้วกินได้กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน นะ ขยันอย่างฉลาดปราศจากอบายมุขอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาทุกวันที่1กับวันที่16ของเดือน เอามาใช้อย่างนี้นะครับ ท่านบอกให้พึ่งตัวเอง และที่สำคัญสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านมีพระดำรัสต่อผมเมื่อวันที่2ที่ผ่านมาที่ผมถวายตัว ท่านบอกขอให้ส่งเสริมทหารทำเกษตรอินทรีย์ นะครับ พยายามใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลย ที่นี่เราก็เลยส่งเสริมว่าให้ใช้ปุ๋ยคอกกับน้ำส้มควันไม้ นะครับนะในการที่จะมาทำแต่แล้วเราก็ไปขอขี้แกบจากโรงสีที่บ้านกลางเขาก็ส่งมาให้ที่เราที่นี่นะครับ เพื่อใช้มาเป็นเกษตรอินทรีย์ครับ ตอนนี้จะจัดประกวดนะครับ
ค่ะ
ห้องแถวประกวดห้องแถว นะห้องแถวที่มีผักอย่างนี้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้รางวัลที่1รางวัลละ 10,000 บาท และแต่ละหน่วยนี่จะมี4รางวัล กับรางวัลรองชนะเลิศรวมเบ็ดเสร็จรางวัลเนี่ยของแต่ละหน่วยหน่วยละ 30,000 บาท นะแล้ววันที่9ด้วยก็จะแจกพริกกะเหรี่ยงที่ดีที่สุดในประเทศไทย กับพริกขี้หนูที่เผ็ดที่สุดในประเทศไทย ให้ทุกหน่วยลงมาปลูก
ค่ะ